สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรีวิวหมู่บ้านพฤกษา สิบสาม นะครับ เป็นทาวน์โฮมหลังกลางขนาด สิบแปด ตารางวา ซอย หนึ่งทับห้า นะครับ บ้านหลังนี้เราจะได้จั่วของบ้านเต็มตัวบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านในของบ้านกันนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้จะมีขนาด สิบแปด ตารางวานะครับผม มีการต่อเติมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับใครที่อยากได้บ้านเนี่ยทรงจั่วเต็มบ้านเนี่ยหลังนี้ผมก็แนะนำเป็นอย่างยิ่งเลยครับ เพราะว่าของเราเนี่ยมีการต่อเติมด้านบนนะครับ ด้วยหลังคาเมทัลชีตนะครับ เปลี่ยนวัสดุใหม่หมดครับด้านข้างตีระแนงไม้หน้าสี่นะครับผมเป็นสีฟ้าอ่อนตัดสีฟ้าเข้มได้อย่างลงตัวเลยครับ ส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นบริเวณลานจอดรถนะครับ สามารถจอดรถกระบะได้คันยาวๆหนึ่งคันนะครับ หน้าบ้านก็สามารถจอดรถได้อีกหนึ่งคันนะครับผมสำหรับบริเวณเนี้ยผมแนะนำเลยซอยเนี้ยค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็สงบมากๆเลยครับ ใครที่ซื้อนะครับไว้อยู่อาศัยเนี่ยเหมาะมากๆเลยนะครับ ด้านนี้เราจะแถมปั๊มน้ำแทงน้ำให้ด้วยนะครับทำให้คุณลูกบ้านไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อติดตั้งเองแล้วครับผม สำหรับบริเวณภายในตัวบ้านนะครับ ขนาด สิบแปด ตารางวาค่อนข้างกระทัดรัดนะครับ เหมาะกับครอบครัวเริ่มต้นอาศัยตั้งแต่ สามถึงสี่ คนขึ้นไปนะครับ สำหรับด้านล่างจะเป็นแบบเปิดกว้างนะครับ สามารถวางเฟอร์นิเจอร์ได้ วางโซฟาได้ วางโต๊ะทานข้าวได้เช่นกันครับ ส่วนด้านขวานะครับจะเป็นบริเวณเก็บของนะครับ ทำให้คนที่มีของเยอะๆเนี่ยสามารถเก็บของใต้บันไดได้ด้วยครับ ขนาดนี้กำลังดีเลยนะครับ และราคาผ่อนไม่แพง ผ่อนเริ่มต้นประมาณ หกพัน กว่าบาทแค่นั้นเองครับ ห้องครัวจะมีซุ้มโค้งนะครับ ขนาดกว้างเลยนะครับ ทำให้เข้ามาแล้วบ้านจะดูเป็นสไตล์ยุโรปมากขึ้นนะครับผม ทำให้บ้านเนี่ยมี mood and tone แล้วก็คุมโทนยุโรปได้อย่างชัดเจนเลยครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณส่วนของเคาน์เตอร์ครัวนะครับ ขนาดความสูงกำลังพอดีเลยครับผม สามารถทำกับข้าวบริเวณนี้ได้นะครับ ติดลูกหมุนด้านบนไว้ให้ เปลี่ยนวัสดุใหม่หมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะใช้เป็นกระเบื้องซีรีส์ใหม่เลยนะครับ ตัดได้อย่างสวยงามเลยครับ ทำให้บ้านเนี่ยดูไม่น่าเบื่อจนเกินไปนะครับ สำหรับบริเวณลานซักล้างเนี่ยเรามีจุดติดตั้งเครื่องซักผ้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ ท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งบริเวณนี้เลยครับผม สำหรับห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำห้องนี้เราจะเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่หมดเลยนะครับ จะมีขนาดกระทัดรัดนะครับผม สุขภัณฑ์ตรงนี้ก็เปลี่ยนนะครับ โถสุขภัณฑ์ อ่างล้างหน้าชั้นวางของนะครับ แล้วก็มีที่ติดกระจก ติด rain shower ไว้ให้นะครับผม ถัดเข้ามาบริเวณชั้นสองจะประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะครับ ห้องนอนแรกบริเวณหน้าบ้าน ขนาดกระทัดรัดนะครับ สไตล์บ้านพฤกษาเลยครับผม ก็จะมีมุ้งลวดเหล็กดัดนะครับ แถมไว้ให้แล้วนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับผม มีการเปลี่ยนกระเบื้องด้านล่างให้ใหม่นะครับ ทาสีประตูใหม่นะครับ เปลี่ยนสวิตช์ให้ใหม่ด้วยครับ สำหรับห้อง Master Bedroom หลังนี้นะครับจะมีความกว้างเป็นพิเศษมากกว่าหลังอื่นๆนะครับเพราะหลังนี้ไม่ได้ระเบียงแต่สามารถได้พื้นที่ใช้สอยนะครับของตัวห้อง Master Bedroom มาเพิ่มมากขึ้นสามารถวางเตียงหกฟุตได้นะครับติดม่านเนี่ยจะดูสวยมากเลยครับมุ้งลวดเหล็กดัดมีให้เรียบร้อยแล้วครับตู้เสื้อผ้าสามารถวางบริเวณนี้ได้แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งนะครับสามารถพร้อมเข้าอยู่ได้ทันทีเลยครับ แล้วห้องสุดท้ายเป็นห้องนอนหลังบ้านนะครับผมก็จะได้หน้าต่างเต็มบานขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะครับผมมุ้งลวดเหล็กดัดมีไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับบางคนสามารถทำเป็นห้องนอนลูกคนเล็กได้หรือจะทำเป็นห้องพระก็สามารถทำได้เช่นกันครับ สำหรับบริเวณห้องน้ำสไตล์พฤกษานะครับก็จะกว้างเป็นพิเศษเลยนะครับผมสามารถอาบน้ำได้อย่างจุใจเลยนะครับคุณลูกค้าสามารถติดม่านนะครับผมกันน้ำกระเซ็นได้ด้วยนะครับเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่นะครับเหมือนข้างล่างเลยครับผมตรงนี้มีรูระบายอากาศนะครับสามารถระบายกลิ่นออกได้ด้วยนะครับทำให้ห้องน้ำหลังนี้ไม่อบและก็ชื้นจนเกินไปครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปราคาบ้านหลังนี้ให้ฟังกันครับหมู่บ้านพฤกษาสิบสามเส้นเลียบคลองหลวงคลองสามจังหวัดปทุมธานีนะครับผมซอยหนึ่งทับห้านะครับบ้านหลังนี้หันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับทำให้ผู้อยู่อาศัยค่อนข้างร่มรื่นสำหรับบ้านหลังนี้นะครับราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทตอนนี้มีโปรโมชั่นลดเหลือ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับฟรีดาวน์ฟรีโอนพร้อมยื่นสินเชื่อให้เลยครับผมใครที่อยากได้บ้านสไตล์ยุโรปหน่อยนะครับแล้วผสมผสานกับความโมเดิร์นเนี่ยผมแนะนำบ้านหลังนี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากคุยรายละเอียดการยื่นกู้นะครับหรือขอชมบ้านสามารถนัดชมได้ที่ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวบ้านหลังนี้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ